ให้เด็ก
This what they eat with Christmas in the Netherlands now the most. Wild pig.
White pig?
Yes.
Oh.
ๆไหนขอดูหน่อย
Big. Big. You have white pig farms?
And no, but
I make rainbow.
No, this is
I'm against it.
You have so many?
I am against it.
Many, yes. Many, many.
ไหนของพี่อันใหญ่
Too many. So a lot.
ว้าวสวยมาก
Be shot.
สวย
Also, old days, you, I mean, 60 years ago, you do like this?
No, this year is popular. This is I read. No,
It's not a tradition.
No, not tradition.
Okay.
But it's just normal
ไม่
ไม่เห็นเป็น
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคค่ะ Så er det Lukas tur.
อ่ะลูกาเอาใส่เลยลูกา
มันสิบ่มีช็อกโกแลตแล้วนะมื้อนี้ก็แค่เอาโลโล
คุณโซลูกาเดี๋ยวตักออกมาลูกาตักออกมาใส่
Ja, afblijven. Goed.
อันไหนแซ่บอันนี้หรืออันนี้ อันนี้
Synes, vi skal have
อ๋อมันก็แข็งอยู่ดีเนาะ
De der og sætte i fad på fad. Du kan varme dem, når man bliver
ไม่แข็งแต่ดีกันเนี่ยเขาต้องกินแข็ง
อร่อยไหม
Så har vi også det der fad fri. Skærebræt.
Kan vi spise det på bord?
Ja.
This is what I made.
อันนี้ไม่ทราบเหรอลูก กินไหมเนี่ยมอนลิซ่าป้ามักอันนี้ แต่มักอันนั้น
เอออันนั้นก็กินอันนั้นนะลูกใช้สูต้องใส่นี้เนาะใส่แล้วค่อยเอาอุ่นอย่างเงี้ย
ว้าว
คนละชิ้นประมาณนี้นะ ปีกตรงนี้ว่ามี ปีกตรงนี้ไม่มีอะไร Glædelig jul, Johnny!
Ja, i lige måde.
Ja,
Yeah, over there. Right here. No.
Where's it needed?
This.
Too much.
เอ้านั่นของใครทำไมลิซ่าไปจองอ่ะไปนอนแบบนั้นของใครน่ะ
No?
ของใครน่ะลูกของอ๋อ อันนี้ของลิซ่า
It's not finished yet.
Wow.
พากันทำอะไรเด็กๆทำอะไร
Winkly. Wink.
วาดรูประบายสี
วาด รูป
ระบายสี
ระบายสี
ค่ะ ลิซ่าทำอะไร
Jeg vil spørge.
ระบายสี ปายาทำอะไร
Nej, jeg vil bare spørge om
เอา
Gør jeg noget forkert over for Karo? Jeg tror, hun ignorerer mig.
Lisa, kom. Lisa, kom.
นี่ของลิซ่า
Ja.
ลิซ่าเอาเป็ดหรือเอาหมู
Nee, det sagde jeg.
เอานี่อันนี้แซ่บนี่ลิซ่ามันฝรั่งอันนี้อร่อย
อันนี้ได้หรือยัง
Chocolat.
Lisa tror, det var chokoladesauce, ikke?
Go, go, go.
เอารอบเดียวเหรอ
This is one. One.
รอบเดียว How many times? How three? โอเค มาเข้ามา เข้ามา เข้ามา เก่งมาก เก่งมาก
Two, we run two.
โอเค it's good เข้ามา
Lucas. Lisa, no, no, no. Don't open. No, open.
มัวห้องเรียนอันหนึ่งเป็นแบบจับฉลากได้ป่ะ
Lisa?
I have to choose.
I want to open.
Even wachten, nog, mag nog niet openmaken.
No, not now.
No,
We open one?
Wait for
Må vi godt åbne en? Ej, jeg vil ikke åbne en.
เดี๋ยวให้
Nej, look, look.
เดี๋ยวใครจะเปิดก่อน ให้ลิซ่าเปิดก่อนไหม
Look.
คุณอลีละ
Lisa,
ลิซ่าเล็กกว่าเพื่อนแล้วก็ฟ้าย่าแล้วก็ลูกัส
อย่าให
โอเคไหม
้
We're gonna åbne en kun nu.
คนที่อายุน้อยสุดก่อน
Yeah
อาลิซ่าแกะ
เปิดแค่กล่องเดียวก่อน
อาลิซ่าแกะก่อนลูก
Mag ik ook maken?
ย่าลิซ่าได้อะไรนะ
ลิซ่าเปิดเลยเปิดเลย
Bare tage en gave, som er til dig.
ลิซ่าเปิดเลย อันนี้
Pakker de op nu, eller?
ของขวัญที่ป้า มนซื้อให้ลิ
No, not this one.
I know, I know.
ซ่า
ลูกัส niet lopen, niet doorlopen.
Zet.
What?
อ้าวอะไรอะน่ะ
ว้าย
ว้าว
เดี๋ยวทำเป็นรูปสัตว์ โอ้
En nou,
17.000, oh my god.
die en ja.
เป็นตัวรีดบ่
Ja.
Can I open?
เนี่ยมูทำเป็น สัตว์แล้วก็รีด
Come on,
เออ
เนี่ย
come on, can I open this now?
อ่ะ ขอบคุณค่ะยังลิซ่าขอบคุณค่ะ ยัง
You can find the another.
ขอบคุณค่ะ
Because we have the same, and I don't want to see it now.
Mag ik?
ของใครนี่ลูก จากใครเดี๋ยวอ่านดูก่อน
Oj.
อันนี้จาก ซื้อไฟอ่ะฟาลูกาโอจิโอ
Is this to you? Lucas. Oh, okay.
ฟาลูกาโอจิโอนะใครอะฮะฮะ
Hvorfor er de her kartofler kommet op sammen med det her kød?
You know what this is. Oh, yes, you <laughs>
Oh nee.
อ่า อะไรอะลูก
เสื้อยืด
Oh,
T-shirt K-pop
ว้า
ว้า
วเคป๊อป
วสาย
En nou I.
ว้าว สวยมาก
ไหนดูสิดูสิ
Oké.
โอเค
อ้าว
ทีนี้ก็ตาลูกัสอะ
อ่ะ ลูกัสของขวัญจากมาม่า
Er jeg sidst?
จากมาม่าเหรอเนี่ย
เออ
Ja, det er de store.
เนี่ย
Jeg har så meget for nu, ja.
จากมาม่าให้ลูกัส
Een diamond.
อุ้ย
Rolig.
Minecraft
Minecraft ดาบ Minecraft
Wait, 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 wait.
Rolig, rolig, Lukas.
ลูกัสเออ
แค่นี้
มันมีอันนี้ด้วยปะ
Han er godt op.
ลูกัสมันมีผ้าอยู่ในนี้ด้วย
ขอบคุณมาม่าหรือยัง ขอบคุณมาม่าหรือยัง
ลูกัสขอบคุณค่ะ นี่ลูกัสมีนี่ด้วย
Hey.
Knap. Oh nee.
Hey, en Lucas, ben ik al blij? Hoef je niet te maken. Nee.
ลูกัสนี่ ใส่ผูกคออย่างนี้ลูกัสนี่
Nu er det mig.
เนี่ยได้อะไร
Hey, en Eertje.
ของขวัญจากน้ามุ
จากใครอ่ะ จากใครอ่ะ
Jeg har to gaver.
Dat wordt mooi.
Jeg ved ikke, hvad
ฟาเวม
det står ikke på.
จากฉันนี่ แหละ
เนาะ
Jeg tror det.
จากน้ามุ
จากน้ำมุ
Tak nu.
จากน้ำมุ
มันเป็นสองชิ้นนะ แต่ อยู่ในกล่องเดียวกัน
Hey, kan je een goede spreekbeurt houden.
Det ved jeg ikke, hvad.
ก็เรียนไม่ได้เทเลย
Maar ik wou eigenlijk iets grijs. Dat was mijn wens, maar
อ๋ อ
diamond is ook goed.
Hvad er det?
Hey, dan heb je er een.
อ๋อ
เสื้อยืด
Og jeg undersøger.
ลูกัสเด็ดเลยลูกัส
Hey, hey, hey.
ก็เสื้อยืดเหมือนกันทุกคนละสี
ลูกัสเวทเวท
คนละสี
Jeg tror, det er en t-shirt.
Ja, er det ikke det, du ønsker?
Det er en hvid og en sort.
You want two t-shirts, right?
Jeg sagde til hende, at du ønsker et t-shirt.
เปิดเปิด
Sort og hvid.
เปิดดูสิ
Kan du åbne den?
Ja.
ใช้ได้ปะเนาะ
ตอนนี้ช่วยเปิด โอ
มันเอามันตัว้หน่อยปะมัน
สวย
ตัวไม่เล็กก็พอดีแหละ
Yes. Wow.
Men det er sådan, man bruger, skat. Man bruger. Ej, สวยอะลูก
Kommer nu.
สวยนะอันยาโอ้โหสวยมากเลยอันยามัน du skal bruge den, men
แต่มันอาจสิมันไม่ใช่ oversize นะ
strammer lidt. เนาะ
ไม่ได้แบบ oversize มากอะ
ขอบคุณค่ะนะลูกสวยมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค รอบแรกผ่านไปแล้ว
ตอนแรกผ่านไปแล้ว
Har vi en plastik?
ยายผ่านนะคะ
What? No. What?
สเต็ปสเต็ปพรุ่งนี้ไปขี่ พากันไปขี่สเต็ป
Yeah. Tomorrow we can play.
Er det el, eller er det bare
พี่น้องอันนี้Jeg tror, det var
Det er bare almindelig, far.
เดี๋ยวกันดิ
Jeg tror, det var skateboard.
Zijn er nog cadeautjes voor mij?
เอามดไม่สน
โอ้
Det var det.
ยากมาก
เสื้อผ้าไม่ชอบเขาชอบแต่ของเล่น
เหรอลิซ่านี่ไม่ชอบเหรอนี่โพซี่ลิซ่า
โบสนใจ
Look.
ลิซ่าชอบไหม ชอบไหม
Zijn er nog
ป้าป้ามือ
ขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่าก่อน
Papa, zijn
ไปแล้ว
มัวนี้เป็นใส่ช่วยกันแล้วกันเห็นไหมล่ะ
Hvad er det?
เอาลิซ่าได้อะไรลูก ว้าว
Wow.
New Year's ลิซ่า From mama. Thank you very mama. เช็คมา
สวยสวยมาก
จะพี่
Det har jeg pakket.
Mijn schoenen.
ใส่ได้ไหมน่ะ
Prinsesskoene. Goed zo. Ja, goed zo.
ใส่แบบหมกพอดี
ใหญ่นิดนึงว่าเป็นยังว่าเป็นยังไปยาได้ลูกัส
ไอ้
Hvor mange er der?
ไปได้กันแน่
Der er en, der snyder.
จอนี่ให้พาชาเย็มป่ะ
Jeg har taget den deroppe.
สรุปใครได้
ไปอ่ะ
ไปยาได้
คนนี้จะเหนียวเอามาจากบ้านผม